ของเรานั่นเองนะคะ
Ladies and gentlemen, our superstar, Mister บัวขาวบัญชาเมฆ
我们还有特别呃病人的，就是素年人刺激刺激明星บัวขาวบัญชาเมฆ先生。
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีแขกผู้มีเกียรตินะคะ นอกจากคุณบัวขาวแล้วนะคะ ก็ยังมีท่านดรประกรณ์มุ่งเจริญพรค่ะ สส เขตหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
พร้อมด้วยคุณธัญพรมุ่งเจริญพรครับนั่งช้างคู่กันมาด้วย
ค่ะ พร้อมทั้งนะคะ ท่านปฏิตาตันติรัตนานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตแปดนะคะ แล้วก็เป็นทีมดารามาด้วยนะคะ ค่ะ
ทีมดารานักแสดงด้วยนะครับยินดีต้อนรับด้วยครับ
ค่ะ ท่านณรงค์ชัยเจริญรุจิทรัพย์รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ท่านสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
และต้อนรับท่านวสันต์ชิงชนะครับ
และท่านคุณนายอรุณรัตน์ชิงชนะด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ท่านวีระชัยประเสริฐสุประเสริฐโสนะคะ พร้อมคู่สมรสนะคะ ท่านเกศสิรินประเสริฐสุประเสริฐโสค่ะ
และท่านกิติสัตย์ซื่อนะครับปลัดจังหวัดสุรินทร์ครับพร้อมด้วยคุณฉัตรชนกสิงหเสนาครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นท่านประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ได้นั่งช้างมาด้วยนะคะ คุณ วีรศักดิ์นะคะค่ะ และเรายังได้มีท่านผู้บริหารนะคะจาก ทางด้านการศึกษานะคะเป็นวันทีมนะคะเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งท่านฉลาดสายโยธาท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามท่านสวีสิทธิ์มั่นจิตนะคะที่สำคัญนะคะก็มีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองท่านศึกษาธิการจังหวัดนะคะท่านดรกิติพัฒน์ไกรเพชรนะคะก็อยู่บนหลังช้างด้วยค่ะเรียกว่าวันทีมนะคะของพวกเรานะคะทีมงานศึกษาของจังหวัดสุรินทร์เข้มแข็งมากๆค่ะ
ครับผมนี่คือขบวนที่ยิ่งใหญ่ที่ต้อนรับท่านประธานพิธีแล้วก็รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมในการเปิดงาน